สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ ไมโลร้อนขนาดแก้ว8ออนซ์ และไมโลเย็นขนาดแก้ว22ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงไมโล นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เราจะมาชงแบบร้อนให้ดูก่อนนะครับ ผงไมโล1ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ100 ml โอ้ไมโลหอมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ นมข้นหวาน คาร์เนชั่น 20 ml นมข้นจืด คาร์เนชั่น 40 ml นมสดเมจิ 20 ml นะครับ คนให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชมครับ หอมน่าทานมากๆเลยนะครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ แก้วกระดาษขนาด8ออนซ์นะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นแบบเย็นนะครับ ผงไมโล2ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ100 ml นมข้นหวานคาร์เนชั่น 40 ml นมข้นจืดคาร์เนชั่น 45 ml นมสดเมจิ 50 ml หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำแข็งแก้วขนาด 22 ออนซ์ ท็อปหน้าด้วยนมข้นจืดนะครับ โอ้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไมโลร้อนแบบนี้ ไมโลเย็นแบบนี้นะครับ พ่อค้าแม่ขายที่เป็นรถเข็น หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์พ่วงชอบมากเลยนะครับ ขายดีมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ แก้วร้อน 8 ออนซ์ราคาขาย 20 บาท แก้วเย็น 22 ออนซ์ราคาขาย 30 บาทนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ